ครับสวัสดีทุกทุกคนครับ วันนี้วันที่แปดนะครับแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับมาที่ สระขุนมูลศาสตร์ครับ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับนี่คือบรรยากาศ ก็สามปีแล้วนะครับที่ไม่ได้จัดกิจกรรมลอยกระทง ปีนี้ <laughs> อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบครับ เป็นยังไง ดูดีมากเลยครับสำหรับคนอำเภอสังขะครับก็มาดูบรรยากาศยามค่ำคืนครับที่สระขุนมูลศาสตร์ สาทรนะครับ มาลอยกระทงแล้วก็กระทงที่ได้เด็กๆซื้อแล้วไหนน้องน้องผู้เป็นกระทงแบบไหนลูกพี่นิวหันหน้ามาหน่อย อ่าน้องผู้หันหน้ามาหน่อยเนี่ยกระทงแต่ละคนพี่นิวถอดแมสหน่อยลูก ถอดแมสหน่อยครับถอดหมวกด้วย ถอดฮูดออกนี่ไง หันหน้ามาหน่อย เนี่ยครับแต่ละคนของผมนี่ก็จะเป็นกระทงของของลูกสาวใช่ไหมนี่ อ่าอันนี้ของลูกสาวที่ทำที่ตัดอ่าหนูทำเองนะครับแต่ว่าลูกสาว เป็นซื้อซะงั้นอันนี้เป็นของอันนี้มาให้พ่อนะครับอ่าแม่นงจุดให้หน่อย อืม มาลอยกระทงกันครับวันนี้ กระทงอันนี้เป็นอะไรลูกแมว กระทงรูปแมวอ่ะไปลงไปลูกไปที่ว่างละ ก็จะมี หลายคนครับการลอยกระทงนี่คือการขอเข้ามาต่อแม่น้ำคงคานะครับที่เราได้ ทิ้งของเสียนั่นนู่นนี่ลงไปนะครับเพื่อที่จะเป็นการขอบคุณแม่น้ำที่จะทำให้เราได้ประกอบอาชีพอะไรต่างๆได้ครับมาแล้ว อืม อ่าน้องผู้อธิษฐานแล้วพี่นิวลอยไปแล้วเหรอลูก ทำไมพี่นิวไม่จุดเทียนล่ะ
มันดับ
นั่นดับ ลงได้ไหมลูก อ่าลอยไปนั่นแหละเดี๋ยวสักพักปลาก็จะขึ้นมากิน อืม อ่ะพี่นิวถือกล้องให้หน่อยลูก อ่าพ่อจะลอยกระทงกับแม่อ่ะ ถือให้หน่อย
โอ้ยโดน
อ่า
ของหนูกับพี่นิว
อ้าวไปแล้ว อ้าวนะครับ นี่เป็น กระทงจากฝีมือของลูกสาวผมได้ตัดกล้วยให้นะครับไม่ได้ซื้อครับปีนี้กระทงจากเนี่ยผู้น้อยมาทางนี้ลูก นี่เลยฝีมือคนนี้เลย อ่าหันหน้าไปด้านนู้นอ่า นี่กระทงฝีมือเขาอ่าโอ้หักแล้วอ่าโอเคเดี๋ยวลอยกระทงกัน
พ่อไม่
อ่าไม่แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาลอยกับแม่อ่ะพี่นิวนั่งอยู่ทางนู้นลูก หันกล้องมาด้านนี้โอเค อธิษฐานเลย ไม่เป็นไร
แม่ของพวกหนูไม่ได้ใส่ตังค์
ก็ไม่เป็นไรลูก ไปแล้ว อ่าโอเคนะฮะ เนี่ยครับก็มาลอยกระทงกันครับ ยามค่ำคืนนู่นนะครับ สวยงามนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ เด็กๆก็ลอยเสร็จแล้วโอเคเราขึ้นไปกันป้าน้องผู้ให้คนอื่นมาลอยต่อลูก
ไม่มีตลาด
ไปละ ข้างบนนู่นนะครับโอ้ไฟแสงสี ตะการตาเลยครับสวัสดี ยามค่ำคืนกันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ บรรยากาศรอบๆครับอยากให้เห็นครับ สวยงามเลยครับ สำหรับชาวอำเภอสังขะครับ